อามา <laughs> มีเด็กอยากมาเที่ยวทะเล พามาเดินชายหาด มานี่
พี่เอส
จ้า
ถ้าเกิดหยุดวันไหนหนูอยากมาพักมากับพี่บิ๊กอะ
จ้า
ลูกๆอะป้าเปิดแกนให้นอน แล้วมันเป็นอุกระโจมแล้วหนูเดินเข้าไปทะเลพาลูกอาบน้ำได้เลยหนูจะชอบมาก
ไป
เดี๋ยวได้พ่อ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เต้นตรงนี้เต้นตรงนี้ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ลงไปในน้ำเลอะนี่อยู่นี่
มาตรงนี้มาตรงนี้ พี่เอ็มมานี่ครับ เต้นอ่ะเต้นยังไง อย่า จับจับ เออ คาถานารูโตะเต้นไงเต้นยังไง อย่าไปเฟี้ยงเขามานี่ อ่ะได้เล่นเบาๆอย่าไปโดนเขานะ
นี่พี่ต่อยแล้วนี่พี่ต่อย อ้าวนี่
ไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เฟี้ยงทรายเดี๋ยวเข้าตาป่ะ วิ่งเล่นได้วิ่งเล่นมาวิ่งเล่นกับแม่มา วิ่งเล่นกับแม่ อ่ะไม่เอาว่ะอีก อย่าไปโดนเขาอย่าไปเฟี้ยงใส่เขานะ โปรดีๆโปรดีๆพอแล้วพอแล้ว เออพอแล้วพอแล้ว นู่นเห็นสาวไหมเห็นน้องไหมน่ะเห็นน้องไหม เห็นสาวเปล่า อย่าไปโดนเขา เล่นกับพี่เขาดีๆเห็นน้องไหมน่ะเห็นน้องไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
มานี่เอ็มมานี่แล้วนี่เอ็มดูป้านี่ นี่ป้าเขียนอะไรนี่
นี่ ตะเบน เบนอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเบนอยู่ นี่ พาลูกนี้ก่อน
อ่ะเต้นกันเร็วเต้นดีกว่า
ไปล้างมือนะ
พาลูก จับด้วย
นี่เอ็มนี่ดูหอยนี่เต็มเลยนี่หอยเดินเนี่ยเลยนี่
ในน้ำนี่ เนี่ย ไม่จับมันดิ
อย่าไปแกล้งมันสงสารมัน ดูเฉยๆดูเฉยๆอย่าไปแกล้งมัน
พี่เอ็ม
อย่าอะโธ่
มาไหมเลยเขาหอยเยอะอยู่หน้าเข้าหน้าแล้วเนี่ย
ล้างมือล้างมือ
เดี๋ยวอยู่สลับนี่ เอามือก่อนนี่
เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย
ข้างมา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ จับการเป็นรถเบนซ์บีเอ็ม
<laughs>
เดี๋ยวลง
เออ
บีเอ็มลงไปทะเลไหมทะเลไหม เนี่ย
พาเดินทะเลหน่อยค่ะได้ลงทะเล เต้นกันดีกว่า3คนมาเต้นดิ ถ่าย TikTok ป่ะมา มีรองเท้าบูทด้วยนะอ่ะเอาสิ แฟชั่น
หยิบอะไรอ่ะไม่หยิบ
ไม่เอาแล้วเปื้อนแล้ว
จับเบนดีกว่า
จับพี่เบนซ์กันไปไล่จับพี่เบนซ์กัน จับตัวพี่เบนซ์กันพี่เบนซ์ไปไหนแล้ว เบนซ์มาอย่างนี้ลูก พี่เบนซ์มานี่ <laughs> ลมเย็น
ไงปูไงปูตัวเล็กนี่เนี่ยมัน มี ตัวไหนตัวเล็ก
นี่ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านรูนะคะเป็นไงบ้างคะ
โอ้
นี่ผู้เชี่ยวชาญ
นี่ไง
อันนี้รูอะไรคะ
ปู
อ๋อ
นี่เจอมัน
ไปจะเจอเหรอ
ใช่
ไปจะเจอ เอาใจดิ
ยังมันอยู่มั้ง
นู่นน้องไปนู่นแล้วนู่น พี่วิไปดูสิเดี๋ยว อยากเล่นน้ำนั่นน่ะ รองเท้าเปื้อนแล้วอ่ะแล้วทำไงอ่ะ
ก็ล้างดิ
เดี๋ยวไปล้างเอา
เมื่อกี้หนูเห็นตัวอะไรไม่รู้เข้าไปในรู
โหลดเลอะแล้ว
เมื่อกี้หนูเห็นมันเข้าไปในรู
เลอะแล้วปล่อยเลย
ปูไง ปูพวกหอย เนี่ยมันอยู่ทุกตัวเลย
ได้อะไรครับ
ต้องพาไปที่เฮงปิดมาแบบพามาทะเลกันให้เขาได้อาบน้ำทะเลโรงแรมแกนหนูมาพักผ่อนรีแลกซ์กับพี่บิ๊กสบายเลย
อ่า มาเอ็ม
ไป
ชอบไหมชอบไหม
ไว้หยุดเทอมนะให้แม่พามาพี่เบนนะแล้วมาลงทะเลลูกไปโรงแรมแกรน
อย่างงานว่างไว้มาใหม่
มาค้างคืนให้แม่พามา
เฮ้ย เบนกี้ทำไม
ไปแล้ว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 พี่ระวัง
มาเลย ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวชอบ เปียกอะลูก
คือจะลงได้ลงแล้วเนี่ย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เลอะตูดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวไปล้างตัว
เลอะตูดแล้ว
แต่หนูไม่โดนหนูไม่เลอะ
เปียกเกงเลย
อยากเล่น เอาไปจุ่มสักทีนี่น่ะ
จุ่มว่าจะมีที่อาบเสีย20 บาทก็มีที่อาบมีเสื้อผ้ามาป่ะ
ไปไป มีค่ะ
เอาไหมพีเอ็ม
เล่นเปล่า
เอาไหม
อะไรป้าเนี่ยเล่นแค่นี้แหละ ไม่เล่นเยอะหรอกแค่ให้โดนน้ำทะเลก็ดีใจแล้ว
ลงไปไหมพีเอ็มลงไปไหม เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไม่ลงขอนั่งเล่นแค่นี้อ่ะ เอ้ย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  เอ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่มาตรงนี้ลูกมางี้มาข้างในเนี่ยมาข้างใน
พอแล้วเหรอ ยัง
ยังโอเคนั่งเล่น
น้ำเลยเหยียบน้ำเลย
ยัง
น้ำเลยเบี้ยว
อยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้พอ
พี่เบนถอดรองเท้าก็ได้
นั่นขี้ขยงเอ็มไม่ต้องถอดลูกเอ็มใส่ไว้แหละ ใส่ไว้ใส่ไว้ อยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้ เล่นแค่นี้เล่นแค่นี้ชอบแค่นี้นะ
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวหน้าเปื้อนสายลูก
ไปโรงเรียนงอแงไม่
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่งองแงแล้ว แล้วแต่อารมณ์
เบี้ยวมันนี่เลยเฮ้ย
ไอ้ตาเมื่อคืนเจ้าภาพก็บอกเดินมารับรางวัลเดินเท่หน้าดู เดินกวนอ้วน อ้วน
เออเออ เออเออ
นี่อะไรกันเนี่ย อ้าวโลนัสยังมีอยู่ต่อโลนัส แล้วใส่แล้ว
อ่ะพี่เบนซ์ยืนกับน้องถ่ายรูปสิ อ่ะพี่เบนซ์มายืนถ่ายรูปสิ
พี่เอ็ม
อ่ะยืนเท่ๆยืน เบนซ์มาอ่ะยืนถ่ายรูปเร็วเท่ๆอ่ะ
จับน้องก่อนจับน้องนะ
จับน้องอ่ะเร็ว
พี่เอ็มแม่เรียกนะแม่เรียกแล้ว
เอ็มครับ อ่ะยืนกอดคอกันเร็วเบนซ์ไปถ่ายรูปกับน้องก่อน
ไปถ่ายข้างบนน่ะ
นี่ดูน้องนี่เอ็ม เอ็มเห็นสาวเปล่า เอ็ม นี่ดูน้องนี่น้องนี่คนสวยมาเห็นไหม
สวยมาคนสวยมา
ไม่ชอบเด็กชอบสาว เบนมานี่ลูก
จับด้วย ที่เห็นถ้าเราเป็นผดเป็นคันๆนะลงไปนะหายเลยเพราะเขากัดไงเป็นน้ำเกลือ
อืม
กัด
ไปยังไปยัง พอยังพอยัง ยังครับ พอแล้วเย็นแล้วลูกไป
เล่นเก
ไป อ่า อีกหน่อยนึงนะ อีกหน่อยนึงครับ
ชอบนะมองชอบทะเล มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วเร็ว โอ้ย ต้องไปใกล้ๆเด็กใกล้ๆ เอ้ยมาแล้ว ได้ได้ ฮะ ไหน อ่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่เพชรบุรีค่ะหาดเจ้าสำราญค่ะเดี๋ยวกำลังจะไปงานแล้วค่ะ เออเออ หาป้าดีกว่าไปกอดป้าดีกว่า พี่ให้ถึงป้าก่อน
มันกลัวหนู มันถีบหน้าหนูอะ
พี่เบน พี่เบนเดี๋ยวก็เจ็บ ไปหาป้าแล้วหาป้าก่อน น้ำถีบหน้าหนู เอ็มดูน้องนี่ พี่เบนเดี๋ยวก็เจ็บคอ
ลงไหมล่ะลงมาเดี๋ยวอาบน้ำลงเปล่า
ไม่เอาไม่ลง บีเอ็มนี่ดูน้องนี่น้องเล่นน้ำนี่ น่ารักสิ คนสวย คนสวย <laughs> ใช่ค่ะ อ๋อได้ค่ะอ๋อพี่ก็รู้จักด้วย อ่ะมาถ่ายคนสวยหน่อยได้ไหมนี่บีเอ็มพี่เบนดูน้องนี่น้องรู้จักด้วยนี่ <laughs> เขินเขิน <laughs> ไปเลย เนี่ยค่ะตรงบ้านแหลมเนี่ยค่ะเข้าไปทางบ้านแหลมเนี่ยค่ะ เมื่อคืนเล่นชายเมื่อคืนเล่นเขาย้อยค่ะ พี่เบนพี่เบนมาถ่ายรูปกับน้องหน่อยรู้จัก รถเบนซ์ครับ นี่ถ่ายกับน้องหน่อยเอ็มมาถ่ายรูปเร็ว <laughs> อ่ะยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มแล้วเหรอ
นู่นมอง
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปเร็ว6 โมงแล้วพอแล้ว บีเอ็มครับบีเอ็มดูน้องนี่
เชื่อใจพี่ต่อยระวังด้วยนะเพราะว่า
ดิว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 นู่นน้องเห็นน้องไหมเนี่ยน้องเล่นน้ำเลย
ฝนน้ำ ฝนไหมฝนไหม
นู่นเห็นน้องไหมเห็นนะเขาไม่ชอบเขาชอบสาว
ฝนไหม
แม่คะหนูได้แล้วรู้สึกว่าหนูเหมือนอยากเลย
ชอบยิ้ม20
หนูเหมือนไม่เคย
ไปยังไป
โอเคโอเคนะ
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้โห
อันนี้
ไปโดนลิเกไปแสดงลิเกนะ
บีเอ็มแม่ไปแล้วนะ เอ็มนอนนี่ไปเลยนะ วันนี้ชอบทะเลเหมือนแม่ หนูยังไม่พออะไรนะ หนูยังไม่พอบอกยังไม่พอครับ นู่น
ให้กลับบ้านไปแล้ว
นู่นเขาประกาศให้กลับแล้ว ริว ป้าเขาบอกว่าจะมีตำรวจมาเหรอ
โอ้เนี่ยตำรวจมา
ไปเร็วหนีตำรวจเร็วตำรวจจะมาจับเด็กเร็ว
เฮ้ยตำรวจเฮ้ยคนบ้ามาเว้ยเดี๋ยวปลาฉลามขึ้นปลาฉลามเร็ว
ไปเร็วเขาไม่ให้เล่นแล้วลูกไป ไปเร็วเขาไม่ให้เล่นแล้วลูกเร็ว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 
ไปเร็ว ไปตำรวจเรียกแล้วตำรวจเรียกแล้วไปไป เร็ว
เบน วิ่งมาเดี๋ยววิ่งมาหาป้า ไปเร็วขอประกาศเลยลูกเดี๋ยวเขามาจับนะค่ะใครไม่ขึ้นเขาจับเลยนะ เดี๋ยวแม่มาใหม่เดี๋ยวแม่พามาเที่ยวใหม่นะครับไปเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะ
เตรียมคนเก่งแล้ว
โอเคไป
เฮ้ยยาติ๋มไปแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วขอเรียกแล้วไปเร็ว
ไม่เฮ้ยยาติ๋มไปแล้วเหรอ
ไปเร็ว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 
เฮ้ยยาติ๋มไปแล้ววะ ย่าไปแล้วว่ะ ย่าติ๋มไปแล้วว่ะ
ด้วยน้องวิ่งมา
ไปเร็ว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 
เดี๋ยววิ่งเข้ามากล้องนี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกไม่ยอมกลับ
เอาวิ่งนี่วิ่งนี่นี่
<laughs> เร็ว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  มาแอบมาเออมาเออ ไปวิ่งอุ้มลูกมาเลยเขาไม่ให้เล่นแล้วไป เอ็มครับ ไม่ยอมกลับ เบน จะไอ้นี่ทำไมอ่ะเดี๋ยวก็เสียงแห้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ
หนูเคยอยู่โรงเรียนเปรมฤดีกับครูเปรม
อ๋อชื่อครูอะไรนะครูปูอ๋อครูปูตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
หนู มาบรรจุตอนนั้น
เอ๊สวัสดีคนสวย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
อ๋อเหรอแล้วอยู่โรงเรียนอะไรโรงเรียน
บ๊ายบา ย บ๊ายบายค่ะก่อน
อ๋อ แล้วหนูคนที่ไหนลูก
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
ไม่ใช่คนแถวไหน
ดีค่ะ
อ๋อ
น่ารักจ้ะ
อ๋อราชภัฏขอบคุณนะที่
พี่เบคก็สวัสดีค่ะอย่าเลย
จำพี่ต่อยได้เลย
สวัสดีค่ะยังคนสวย
แล้วไปหาครูเปรมบ้างเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะตั้งแต่ออกมาหนูไปอยู่เมืองกาญ
เหรอ อ๋อ
ไม่ได้ไปแต่ลูกสาวผู้น้อย
มันบรรจุกี่ปีแล้ว
ไม่มา
เอ็มไปลูกไป น้ำขึ้นแล้วไปเร็วขอให้ขึ้นแล้วลูกไปเดี๋ยวไว้แม่พามาเที่ยวใหม่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเร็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 วหนีเร็วหนีเร็ว เดี๋ยวปลาฉลามมาแล้วเร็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 ว บิ๊กไม่ยอมไปอ่ะ อุ้มมาเลย เร็วน้ำขึ้นแล้วลูก ไปเดี๋ยวแม่พามาเที่ยวใหม่โอเค โอเคไหมครับ ไปเอ็ม นู่นนู่นไปกระโดดกับพี่เบนซ์นู่นป้าพี่เบนซ์กระโดดแล้วน่ะไป ไปกระโดดกับพี่เบนซ์เร็ว ไปเลยขึ้นไปข้างบนไปเล่นเลยถอยหลังไปถอยหลังไปเร็ว ไปถอยหลังไป ไปอาบน้ำพี่บิ๊กอุ้มไปเลย
นี่เขาห้ามเล่นแล้ว
ไปเดี๋ยวพามาใหม่ลูกเดี๋ยวพามาใหม่
นู่นนู่นนู่นที่หลังมานู่นนู่นนู่น นู่น โอ้โหเลอะเลย
ไม่พับขากางเกงขึ้นไปล่ะ
โอ้ เต็มหัวเลย มา ไปโอ้ไปล้างมือก่อน นี่ไปล้างมือบอกก่อน
บอกมันไม่มีแล้ว
นี่บอกเล็ก
พี่บิ๊กมันสกปรก
เดี๋ยวขึ้นไปก็มีน้ำ ข้างบนข้างบนแล้วก็มีน้ำ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เบนสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ
ครับแล้วเล่นน้ำวายมันดูด ดูดไม่
มาใหม่
เดี๋ยวจะไปลงลิเกแล้วนะคะ บ๊ายบาย พาเด็กๆมาเดินเล่นแป๊บหนึ่ง <laughs> ไอ้ป้าอุ้ม อีป้ากลัวเลอะ เลอะแน่เลอะแล้ว
ไม่ต้องเลอะละ เลอะแล้วล่ะ
<laughs> ไม่เดินเองอ่ะ
ไม่ใช่กางเกง
เมื่อกี้
น่าเบื่อไหมเนี่ย
ขาสั้นนะ
ยังเดินเองได้เลย ฮะ
เลอะป่ะ เลอะป่ะ
เมื่อกี้ยังเดินเองได้เลย
เนี่ยดูเนี่ย
<laughs> อ้าวรองเท้าหลุดเดี๋ยว
พี่เห็นศิลปินที่ต้องทานข้าวกี่โมงอะ
ก็ได้ค่ะเดี๋ยว
ทุ่มหนึ่งนะ
ได้ค่ะ 6 โมงทุ่มหนึ่งก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวป้าไปก็เตรียมของไปละ
เบนซ์หยิบรองเท้าไปให้น้อง
เดี๋ยวหยิบมาคู่กันลูก
พี่เบนซ์หยิบไปให้น้อง
ไปล้างมาให้ป้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวหยิบคู่กัน เอามา
คู่เหรอครับ
ค่อยๆเดินดีๆนะ
เดินดีๆนะ
เดินดีๆ
แม่ แม่ระวังด้วยนะครับ
ป้าเดินได้เปล่า
ได้โอ้ป้าเก่ง
ระวังล้มเบนซ์เดินดีๆลูกระวังล้ม
ได้
ไม่ล้มไม่
เดินช้าๆเดินช้าๆ ไปเดินไปดีๆ เกาะไปดีๆเดี๋ยวค่อยๆเดินไปเดินที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเดินง่ายๆ อึ๊บมา
เซตังเซตังเซตัง
โอ้ย
ย่า นั่น ตัวอะไรนะเลย
ต้อยที่ล้างน้ำจืดอยู่ตรงไหนลูกไม่แอบทำไมอ่ะ
มีเศษตังค์ป่ะ
ไปไหมอ่ะ เอาไปแอบไปล้างขาหน่อยไหม
มีเนี่ยเศษตังหน้ารถอ่ะ
เดี๋ยวเขาคันเนี่ย
ได้ไปล้างตัวกันเลย
ต้อยอุ้มมาไป
ไม่ต้องล้างไม่ต้อง
มีน้ำเปล่าป่ะ
น้ำเปล่าเรามีหน้ารถอะหลายขวดเลย เดี๋ยวเอาผ้าไปด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวหนูเตรียมของก่อน
โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ เตรียมตัวไปงานแล้ว บ๊ายบาย ฝนไม่ตกค่ะ
แต่ไม่ยอมแช่น้ำ
อ๋อไปห่อมานี่ก็ได้มาเปลี่ยนนี่ดีกว่ามาไป
ไม่ใช่ต้องไปเอาผ้า
ไปป้า
ไปล้างตรงนู้นแล้วมาห่อมานี่
เอาผ้านั้นไปเดี๋ยวห่อมา ไป เดี๋ยวมาเปลี่ยนนี่
เดี๋ยวรอนี่
หนูเปียกป่ะ
มีน้ำขวดปะ
มีหน้ารถมีอะไรขวด
อ๋อโอเค โอเคนะคะบ๊ายบาย
นี่
ป้ามีกระดาษ ล้างขา